ไปเดี๋ยววันนี้เราไปรับลูกชายดิฉันกันนะคะ ไปดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ Cooper เนี่ยไปโรงเรียนได้ประมาณสี่อาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้พอดีนะ เป็นวันที่เรียกได้ว่าสี่อาทิตย์ แล้วก็สามวันนะคะ ต่ออาทิตย์ ไปจันทร์ไปพุธวันจันทร์พุธศุกร์ แล้วก็ ที เค เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเอาเขาไปที่โรงเรียนเนี่ยตอนประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วก็ ไปรับตอนประมาณสามโมงสี่สิบห้านะคะ ที่ไปรับยาวนานขนาดเนี้ยที่ปล่อยไว้ยาวนานมาก เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีให้นอนกลางวันด้วยสองชั่วโมงนะคะ แล้วเห็นแล้วว่าตอนนี้ลูกเราโอเคนะ ไม่มีปัญหาเรื่องว่างงงงแงอะไรประมาณนี้ ทุกวันนี้เอาตอนเอาไปส่งเนี่ย bye bye คุณแม่ bye bye แบบ bye แบบนี้เลยคือไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจการที่จะอยู่หรือจะไปของดิฉันแล้วนะคะ ส่วนตอนไปรับวิ่งหนีค่ะหนึ่งเดือนผ่านไปเท่านั้นลูกดิฉันวิ่งหนีคือ คือเหมือนกับแบบว่ายังไม่อยากกลับบ้านอะไรประมาณนี้อยากวิ่งเล่นกับเพื่อน เพราะว่าเวลาที่ทีเคไปรับลูกชายนะคะ จะเป็นเวลาที่คุณครูเนี่ยเขาพา เด็กออกมาจากห้องเพื่อไปวิ่งเล่นที่สนามเด็กเล่นอะไรประมาณเนี้ย เขาก็ชอบสิมันมีชิงช้ามันมีที่ปีนป่าย มีหลายสิ่งหลายอย่างอะที่ที่บ้านทีเคไม่มีนะคะ เด็กๆเขาก็จะชื่นชอบกัน เนาะ แล้วก็ พี่ป้าน้าอานะคะ ที่ติดตามน้อง Cooper อยู่ทีเคก็ขอขอบคุณแทนลูกชายกันละกันนะคะ ว่าเออได้รับความเอ็นดูความเมตตาจากพี่น้องที่ติดตาม ที เค แล้วก็ติดตามลูกชายของ ที เค ด้วยนะคะปลาบปลื้มมากๆคือเรามีลูกชายอะ่ะ แล้วก็คิดว่าทุกๆคนน่าจะเป็นนะ แล้วมีคนเขามารักมาเอ็นดู ลูกเราอะนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องน่ายินดีเนาะ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์ทั้งหลายนะคะ ในคลิปของ Cooper เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ที เค ไม่ค่อยได้ตอบนะบอกตรงตอบไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ Subscriber ที เค เนี่ยเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์ สม่ำเสมอเนาะถ้าหากว่าไปดู ดูตั้งแต่ติดตาม ที เค มานานเนี่ยจะเห็นว่า ที เค เป็นคนสม่ำเสมอในเรื่องของการตอบ คอมเมนต์นะคะ แต่ว่า ตอบให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเยอะมากจริงๆนะคอมเมนต์แล้วก็อีเมล message ต่างๆที่ส่งเข้ามาในแต่ละวันนะคะ มันมันหลายทิศทางอ่ะ มันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเนาะก็ถ้าหากว่าโกรธเคืองกันเรื่องนั้น ที เค ก็ขอโทษมาณจุดนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูลูกชายดิฉันกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
โอเคมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้เป็นไม่รู้เคยให้ดูหรือยัง อันนี้เป็นส่วนเล่นของเด็กโตแล้วนะคะ เขาแยกสนามเด็กเล่นกันระหว่างเด็กเล็กกับเด็กอ่อน นะคะ ลูกของดิฉันป่านนี้ก็น่าจะอยู่ที่จุดนี้ อยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เดี๋ยวจะได้เห็นนะว่าให้วิ่งมาหาแม่หรอ คงจะไม่มีทาง สนุกกันมากเลยวันนี้ เมื่อเช้าได้ขี่ม้าด้วย เปิดยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ มาแล้ว ไปดูเลยค่ะ ให้เห็นกับตา วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรลูกดิฉัน นั่น นั่น เห็นไหม เห็นยัง วันนี้ล่ะ หลับเป็นตายแน่คูเปอร์ ลูกฉัน เดี๋ยววางของก่อน นะ เวฟ Hi baby Hi Hi Not care นี่ Hi Hi ปกติไม่มีนะ ไอ้บอลลูนแบบนี้นะคะ แต่ว่าเอ่อที่โรงเรียนเขามีแบบว่าเหมือนเป็นงานแบบ harvest อะไรประมาณนี้ฉลองเป็นคริสเตียน เขาก็เลยไปนำสิ่งนี้มาให้เด็กเล่น Cooper ไหนดูซิอ้าว ไปดู ไม่สนใจแม่ Hi Nicholas Say hi
Hi.
Hi Yeah yeah ดูเลยร้องที่ไหนไม่สนใจแม่ด้วย ได้ยังไงเนี่ย Hi Coop Coop Cooper Cooper ไม่สนใจค่ะ นางจำไม่ได้ว่านางมีแม่ สนุกมากทีเคก็ใจชื้นนะ ลูกเราแบบว่ามาโรงเรียนแล้วไม่งอแงนะคะ การที่เขามาอยู่โรงเรียนแล้วเขายิ้มมีร่าเริงอะไรประมาณนี้ก็หมายความว่าเขาก็มีความสุขเนาะ Cooper เฮ้ ฮัลโหล คนนี้โดนกระโดดลงมาจากโซฟาที่บ้านแล้วก็โดนหัวเจาะโต๊ะ บากกลางหน้าเลยยาวประมาณสามเซนติเมตรได้ สงสัยไม่อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวมารับใหม่ไหมเนี่ย Say hi. Give me five.
Hi.
Give me five. Yeah. Big boy. One more time. Harder. Yeah. ไปไหนลูก ขับรถไปไหน แม้ขับรถสปอร์ตที่นั่งเดียว Cooper, say bye bye to your friend. Say bye bye to everybody. We leaving. Bye bye. Bye bye. What you got there? Truck? Wow. Cooper, say bye bye to play. Cooper ครับ Say bye bye. อืม เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ เดี๋ยววันจันทร์มาโรงเรียนใหม่ลูก
Mommy,
อืม
mama, mama, mama,
อือหือ ไปเร็ว
mama.
มาตามหมามีมานะลูก มานี่เร็ว โอ้โห บอกให้ตามมาวิ่งหนีเลย อะไรวะลูกฉันเนี่ย ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ ยังอยู่ที่เดิม ไหนคูเปอร์นั่งเครื่องบินสิลูก Can you show mommy how you ride on an airplane?
Key.
You wanna say hi? Give me one more time. High five. Yeah. What is your name?
Going.
Chloe?
Yeah.
Cool name. I like your name.
Uh,
Uh-oh.
uh-oh.
Yeah, they all gone. Say bye-bye.
Down.
Bouncy. Bye-bye, Bouncy.
Down, down.
Down. Mm-hmm. Cooper ครับ You you don't wanna go home? Can I can I go home then? And leave you here? You be careful. You be careful. You get down from there. Get down. You're gonna get hurt. Can you get down? You need help? You need help? Do you need help? Okay. Cooper ครับ นี่ไม่สนใจแม่จริงๆนะเนี่ย Can you do monkey dance? Can you show me how monkey dance? โอ้โห เอาละ ขนาดนี้เลยนะคะ คุณชายลูกดิฉัน หัวแตกปากแตกกลับบ้านวันไหนเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจอะดูสิหึยังไม่พร้อม ยังไม่มีใครอยากกลับบ้าน คูเปอร์ครับ hold on tight นะลูก Cooper แม่ไปนั่งรอนะ ดูซิจะให้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงจะพอไหม
Two, three. What's this?
Dragon.
Rabbit. Okay, what's this?
Church.
A shirt. That's right. What's this?
Cheese.
Shoes. That's right. What's this? What color?
Yellow.
Yellow. That's right. What's this?
Apple.
Airplane. That's right. Hey, buddy. What's this?
A cup. But.
Boat. That's right. Do you know? I don't know if you know what that is.
Apple. Star.
Stars? Yeah, stars. That's close enough. Hey, what's this?
Apple. Apple. Hat.
Hat. That's right. What is this, though?
Go.
A dog. <laughs> Yeah,
Go.
that's right. What's this?
Cup.
A cup? Yeah.
Apple.
Orange juice. That's right, too. What's this?
Action.
The sun. Yes.
Chicken.
What is this?
Nana.
Banana. That's right. <gasps> What's this?
Gaga.
Motorcycle. Gaga. What's this?
Train.
Train. That's right.
What the train say?
What's
Two, two,
choo choo? What's this?
and two, be train.
That's right. <laughs> Go back to train.
B,
Hey, buddy, what is this?
two, be truck, truck.
Big truck, big truck. What's this?
But.
What does the bird say? What is this?
Train.
Uh-huh, you love train. What's
Truck.
what's this?
Truck.
Oh, but what's this?
B truck.
What is this, though? That's a big truck. Cuckoo, what's this?
Train.
Yeah, that's a train. What is this?
A car. Car.
Okay, that's good. Okay, what's this?
Egg.
Eggs. What's
Ha ha.
what's this?
Cow.
Mm. What's this?
Egg.
No, what's that?
Bird.
Butter. That's right. What's this?
Tractor.
What's this? Look at that. What's this? Yeah, don't look at the T V.
Tree.
What's this?
You done?
Hey, man.
Bear.
It's 'cause it's a screensaver and he loves to see the screensaver. What's this? What's this?
Apple.
Airplane. <laughs> That's right.
You're on an airplane, that's right.
That's right. What is this? What is this? Hey, Coop.
Cooper ครับ
Hey, Coop, Coop.
A tree.
That's a tree. That's right, on T V. What's this?
Apple.
Yeah, it looks like an elephant, but it's an octopus. It's a, to- a toilet.
Apple.
Yeah. What is this?
Train. Train.
I saw one. Okay, what's this?
Maybe he's done.
Oh, <gasps> what is this?
Go go train.
What is this?
Let me have that one back.
Three.
Okay. What is this?
And three.
You want the train back? <laughs> Okay. What is this?
Three.
That's a fish. That's right.
Car.
There's a car. What is this?
Wreck.
That's a, yeah. What, what is this?
What?
He's done.
Baby.
Pig. Yeah. <gasps> Oh, look. What's this?
Sign.
The,
Cracker.
yeah.
Cracker.
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
Share.
Sweater, shirt, yeah. What's this? อะไรเนี่ย
Gaga.
My, that's right, bicycle, Gaga.
I can't see it.
What is this? อะไรเนี่ย You watching T V now?
Okay, so bye bye. Say bye bye.
Are you out of breath?
Bye.
นี่นะคะคุณสามีจอดมอเตอร์ไซค์มีโรงจอดรถไม่จอดนะมาจอดทิ้งไว้ข้างนอก แล้วก็ห้อยหมวกกันน็อกทิ้งเอาไว้นะคะ รวมถึงมีแว่นและอุปกรณ์อื่นๆอยู่ในนั้นด้วย ไม่หายจอดไว้หลายวันแล้วก็ไม่หาย Cooper อ่ะอ่ะ do not scratch the motorcycle. Be gentle. What is it called?
Uncle.
Gaga motorcycle. ไปแล้ว Cooper say bye bye. Bye bye หน่อยลูก
What?
Bye, say bye bye. Bye bye everybody.
Bye bye.
Cooper, come back and see you later.
Hi.
Bye.
Mommy.
Watch out for poo poo.
Okay, go.
Bye, let's go. Be careful, Cooper.
Watch where you're going.
Can you go slower? One, two, three, four, five. อ่ะทักทักไป ทักทักก็ไป ดูสินะยังใส่กางเกงนอนอยู่เลย อืม พ่อจัดแต่งตัวยังไงวะ Two, three, slower. Five,
Four,
six,
four,
seven,
six.
eight, nine, ten.
Uh-oh. Again.
โอเค
Poo poo. Poo poo.
ไป
Pee pee.
พูพูพีพีพูดอะไรหึพูดอะไรพูพูพีพีทั้งวัน
P P P.
Bye bye.
P P P.
Bye. Let's go see some duck and see some turtle.
P P. Bye.
This way. We're not gonna get in a car.
Let's go this way.
ไปเร็วลูก
Choco.
อือฮึ Dad, can you check mail คะ
Meow. Meow.
Mail. Let's go check mail ลูก ไป Do you want me to walk tuck tuck instead? มา let me walk tuck tuck and then you hold the bread. You wanna hold the bread? Cooper ถือขนมปังไหมคะลูก อ่ะ แล้วเอาทักทักมาให้แม่ มา เอาทักทักมาให้แม่ ขอบคุณครับ ไปเดินไปหา Dad ลูก Dad ไปเช็คเมล
Ibis.
โอเค นี่ก็เป็นรอบๆอพาร์ตเมนต์ ที เค นะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ หน้าตา building ก็เหมือนๆกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินตรงส่วนที่เป็นบ่อน้ำตรงนู้นเพื่อที่จะไปให้อาหารเป็ด
Bye, Ibis.
ไป Cooper.
Bye, Ibis.
Maybe we sit in the pool this afternoon
Mm.
because it's so nice today.
Mm. You can just sit. You don't have to swim.
Yeah, is it around like eighty-seven?
Today?
Something like that?
Today, I think it's supposed to be eighty-five, yeah.
เออแล้วก็อันนี้เป็นห้องซักผ้า ห้องอบผ้านะ แต่ว่าคิดว่าส่วนใหญ่แล้ว มันน่าจะมากับเครื่องซักผ้าด้วยนะ เพราะว่าอย่างห้อง ที เค มันมากับเครื่องซักผ้าแล้วก็ห้องอบผ้าเลยนะคะ ก็จะ nice มาก ต้นไม้เยอะนะ เป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะ แต่ว่าต้นไม้เยอะมากอะต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะดูสินะโหยวันนี้อากาศดีมากดูสีท้องฟ้าแม่เจ้า เอาไปลูกชายกับสามีดิฉันไปไหนแล้วคะเนี่ย นี่นะคะในส่วนที่ทีเคชอบพาลูกชายมาเดิน โชคดีมากเลยที่มีแบบส่วนอะไรแบบเนี้ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เราก็ไม่ต้องเดินออกไปไกล ไม่ต้องพาไปหาที่เดิน ไปเดี๋ยวไปให้อาหารเป็ดกัน มีทั้งเป็ดมีทั้งเต่านะ แล้วก็วันก่อนได้รับจดหมายจากทาง management team นะคะ บอกว่ามีคนเจองู เจอตัว skunk skunk นี่เห็นปกติอยู่ละ แต่ว่าเจองูนี่สิเขาบอกว่าถ้าหากเขาเขียนจดหมายมาบอกว่าถ้าเจองูเนี่ยอย่าอย่าพยายามจับด้วยตัวเองให้เรียก
Eagle.
ให้เรียก nine one one มาจับ
Eagle. There goes an egret. There goes an egret.
เอาไป let's go.
Go.
อ่าฮะ
Come.
Let's see where the ducks are.
Cooper, put back sunglasses. Put your sunglasses back. Put sunglasses back. ไม่เอาเหรอลูกไม่ใส่เหรอคะมันเดินมันเดินง่ายกว่านะ มีแว่นกันแดดอะ
You want to feed the ducks here?
Okay.
มาแล้วนะคะเห็นเป้าหมาย หรือว่าเป้าหมายเห็นเราไม่แน่ใจมามากันเต็มเลย
Here comes the ibis.
Look at the ibis. Look at the ibis that's coming over.
Are these people come from tennis court, hun?
Yeah, that's that's right. Look at the ibis coming over.
มาแล้วมาเต็มเลย
Here, here, take, throw this piece. Throw this piece right here.
Come closer.
Throw that piece.
Come closer, baby.
Come on, ibis. They're scared of Tut Tut.
จริงเหรอ
Yeah.
โอเค then I move.
They don't like the they don't they don't oh look, hi ibis. Hi ibis. Hi ibis.
มาแล้ว
Hi ibis.
Oh, oh, oh.
Oh look, he got a crab.
I think so.
He got a crab. Look at that crab. He's eating a crab.
I see.
Wow. Look at that. Daddy sounds like a nerd. Look at that. He just ate that crab. Look at these ibis. All right.
Do you wanna feed the dog? You wanna feed the dog?
I got some bread if you want to feed them. Yeah.
Come on.
Yeah.
อ้าวมา มีเพื่อนบ้านเดินมาก็เลยชวนเขา
Great.
ให้อาหารไปด้วยกัน
That little guy got a crab over there.
Here, sweetheart.
You see that crab?
Look. Look.
Yeah.
Yeah.
Yeah. There you go.
Isn't it fun?
Yeah. Look at him running. Look at him running.
Wow.
Wow.
Just someone throwing them
<laughs>
Wow.
shit.
<laughs> He tries to eat it sometimes.
Throw.
Whoa.
Run. Look at him.
There you go. There you are.
Look at Look at him.
Yeah, that's right.
Oh, that's right. Ibis. Hi, Ibis.
Throw it.
Baby Ibis.
<laughs> Yeah. Which they can come closer.
Yeah.
They do sometimes.
Yeah.
Sometimes they come up to our feet and like kind of like touch them a little bit.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, the other day, like two of them did.
Wow.
Those little uh,
Bread.
The little ones, little ones.
yeah, they keep pecking at her feet a little bit. They didn't
Oh.
Go get back.
hurt her or nothing, but they were coming up and like,
Go get your shoes.
Seeing if it's food. It's home.
yeah, I think so.
Tuck tuck, you so annoying. Why you doing this to me? ดูทักทัก
That's her.
เดิน วนไปวนมาเนี่ย
That's your shoe.
จนแบบมาพัน
That's your shoe, Daddy. Why don't you put it on?
ที เค ไว้อย่างนี้
You trying to show her your shoe?
Cooper, put your shoes on ลูก ใส่รองเท้าสิคะ Cooper ใส่รองเท้า ลูก
Your shoe on.
นั่งลงแล้วใส่รองเท้า ดีๆ
You show her that you know how to put your shoe on? That's really good. Thank you, Daddy.
อ้าวไหนใส่ให้ดู
Uh-oh. You hear those? Daddy made a noise. They go,
<laughs>
oh. Ibis, catch.